กราบสวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกๆท่านบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางยุโรปสาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้า พร้อมลูกๆ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ จ้า มื้อนี้สาวแหล่สิพาลูกๆไปย่างตากแดดเหมือนเดิมจ้าท่านพี่น้องจ้าแล้วก็สิพากันไปเบิ่งเม็ดผักนำเพราะว่ามันใกล้สิหน้าฤดูร้อนแล้วเนาะสาวแหล่ก็เลยว่าสิซื้อผักมาเพาะไว้ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ไปเลือกผักกันเลยจ้าโอ้บ่แม่นเลือกผักไทพี่น้อง เลือกเม็ดผักพันธุ์ผัก <laughs> ตอนนี้ก็เอาน้องเอลิน่าใส่รถเข็นแล้วจ้าให้พี่น้อง เตรียม <laughs> พันลิ้นบ่ค่อยเป็น <laughs> เตรียมน้องเอลิน่าใส่รถเข็นบ่แม่นแม่ลูกหมาม้าไหนเอลิน่าอ้าวแดดดีมาก <laughs> น้องเนยสิย่างหรือว่าขี่จักรยาน
ย่างเป็นหมู่แม่
คำว่าจ้าหายไปไหน
จ้า
คำว่าจ้านี้ไปเที่ยวเซเว่นให้พี่น้อง โรงเรียนน้องเนยหยุด1อาทิตย์จ้ะถ้าพี่น้องสาวแล้วก็เลยพาลูกมาเลือก ขนม พามาซื้อขนมก่อนจะไป ตุนไว้ในบ้าน จ๋า อ้าว น้องเอลินานี่ปิดแมสบ่ได้แต่ว่าสาวแหล่ก็อยู่ ไปไกลคนจ้ะ อ้าว เอ้าเอลินา ดึงหนังยางออกเฮ็ดหยังลูก พี่จ้า พี่น่าจ๋า เม็ดผัก ได้2ห่อ แต่ว่าใต้ รถเข็นนี่ ของเต็มอยู่ไทยพี่น้องจ๋า แล้วก็ แนวกิน มาม่าเกาหลีที่ว่ามันเผ็ดเนี่ยจ้ะไทยพี่น้อง ไป อยู่รถขึ้นนอนต่อ
<laughs> ออกกำลังกายแม่ ขาตุปุดีนี่ ย่างต่อย่างต่อแล่นเลย ออกกำลังกายหลายๆมันค่อยหุ่นดี
ส่งกระขาด
นี่คือสีหน้าคนเมื่อยนะคะ อุ้ยมือปิดกล้องไหมแม่
ไปซื้อมาแล้วจ้าแต่ไม่ได้เยอะได้มา 2,000 <laughs> ใช่ไหมคะน้องเอลีน่า จ้า <laughs> จ้าน้องเอน่ากำลังอยากพูดค่ะ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีขายหลายเนาะจ้ะถ้าพี่น้องกันเฮาอยากได้พันธุ์ผักหลายๆสิเฮาต้องไปอีกเมืองนึงนั่นก็คือเมือง เยอวิกเนาะเพราะว่าเขาเจ้าสิเป็นโรงเป็นบ่องขายพวกผักพวก ดอกไม้พวกอิหยังเลยโดยเฉพาะเลยแต่นี่สาวแลไปซื้ออยู่ใกล้ๆบ้านเอาแต่พี่น้องจ้ามันก็เลยบ่มีหลายพันธุ์ สาวแลก็เลยซื้อมาไว้ก่อน เตรียมไว้ก่อนจ้า <laughs> เอ้าอีหยังก็เฮ็ดจังซั่นน่ะลูก ก็เฮ็ดจังซั่นวะ <laughs> แต่ว่าสาวแหล่ท่านได้ปลูกดอกให้พี่น้องถ่ายอีกจักหน่อยกันเพราะว่าหิมะมันละลายท่านได้เบิดอยู่เนาะมันยังเต็มอยู่ปุ่นน่ะยังขาวอยู่ เพิ่งจะเริ่มละลาย จ้า หิมะละลายเบิดแล้วสาวแหล่ค่อยสิไปซื้อดินกับซื้อกระถางน้อยๆนะมาเพาะไว้เนาะให้พี่น้อง เดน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 จิงจะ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  เอลีนา จิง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  จิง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  เจาะเจาะจิงจิงจิงเจาะจิงจิง จิงจิงจิงเจาะจิงจิง ฮะเอ้า เปิดเพลงกันนะลูก เอ้าเอ้า ใช้มือสิลูก เอลิน่า ใช้มือกดไหมลูก ใช้มือกด ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝาก FC ทุกๆท่านกดแชร์กดไลค์เอาตะไคร้มาปักให้สาวแหล่ด้วยนะคะเพื่อ
กดไลค์พะนะ บ่แม่นกดไลค์กดไลค์มันเป็นลอลิงมันบ่แม่นรอเรือ
เอาติ โอเคอุ่นชุน ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝาก FC ทุกๆท่านกดแชร์กดไลค์เอาตะไคร้มาปักให้สาวแหล่ไว้กับแกงไก่ในเด้อจ้ะ เพื่อสาวแหล่สิได้มีแห้งสู่ชีวิตในต่างแดนต่อไปมีแห้งเลี้ยงลูกต่อไปจ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะกับน้องเนยน้องเอลิน่ากับน้องกับสาวแหล่นะคะบาย เกือบ เป็นลงว่าเนี่ยน้องแหล่น้องสุดได้พี่น้อง